ลูกสิงห์นาวาจ่าดำสั่งลุยกำลังเริ่มหนีเริ่ม speed เต็มที่บอกว่าจ่าดำบอกว่าพามาเป็นในเที่ยวนี้พรพระอินทร์แปลงก็บอกว่าผมไม่ยอมผมไม่ยอมตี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 ลูกสิงห์หนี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 
เอาแล้วลูกสิงห์นาวาสร้างปาฏิหาริย์อะไรนิดเดียวจ้ะลูกสิงห์นาวานำขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวเรือ
เรือใต้ท่านอาจารย์เตือนศักดิ์ เรือนะครับเรือที่ออกไปนะครับขอความกรุณาไปเร็วๆนะครับเพราะว่าในเที่ยวนี้เรือเล็กเข้าฝั่งให้หมดนะครับ ขอความกรุณาด้วย เพราะว่าเรือเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สำคัญนะครับ ขอความกรุณาครับขอความกรุณาทุกลำนะครับ
เรือจะข้ามมาอย่าเพิ่งมานะครับอย่าเพิ่งมา เรือหาปลานั่น ไปไว้นะ
เรือหาปลานะเขามาไว้ไว้ เรือหาปลานะเขาไว้ไว้เขาไว้ไว้ มีสาวแห้งนะให้แรง30
เขาไหลมองอยู่นะเขาไหลมองอยู่
อ้าว อ้าว
ออกมาแล้วท่านผู้ชมรอบชิงชนะเลิศรอบนี้มีความหมายนะครับมีเงิน 30,000 บาทเป็นรางวัลพร้อมถ้วยเกียรติยศนะครับร่องน้ำที่หนึ่งในนามของลูกสิงห์นาวาเรือดีจากบ้านนาคำเจริญผู้ใหญ่ก็มาดูตอนนี้นั่งดูเป็นสักขีพยานเอาเลยเอาเลยเป็นไม่ยอมเป็นท้อไม่แท้พบกับใครไม่พบรอบนี้มาพบกับเรือดีเรือดังของพี่น้องอำเภอเมืองจากจังหวัดนครพนมในนามของพรพระอินทร์แปงพรพระอินทร์แปงกับลูกสิงห์นาวาใครเป็นใครดูต่อไป
เอาละครับพี่น้องจากต่างๆรวยในเที่ยวนี้ชิงชนะแล้วใครจะเป็นหนึ่งจะได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าประจำปี 2566 ใครจะไประหว่างร่องน้ำหนึ่งลูกสิงห์นาวาจากบ้านนาคำเจริญร่องน้ำที่สองพรพระอินทร์แปลงสับออกมาประมาณ300 เมตรเท่านั้นโอ้ยใจจะขาดแล้วพ่อจ๋าเมียจ๋าเที่ยวนี้ต้องใส่เต็มสูบเต็มถังเต็มแรงสับขึ้นมาสับขึ้นมาจี้ขึ้นมาใครก็จะอยู่ใครก็จะไปตายไปตายแล้วลูกสิงห์นาวาว่าไงเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาร่องน้ำหนึ่งได้หรือไม่ได้อยู่ที่พรพระอินทร์แปลงก็ไม่ลดไม่ละไม่เลิกเช่นกัน
เอาละครับพรพระอินทร์แปลงกับลูกสิงห์นาวาต่างคนต่างสับต่างคนต่างวิ่งตะกี้ขึ้นมาเอาละครับพี่น้องโอ้ยคู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีดูดีในเที่ยวนี้บอกว่าเป็นตัวไฮไลท์รอบชิงชนะเลิศนะครับร่องน้ำฝั่งประเทศไทยในนามลูกสิงห์นาวาลูกสิงห์นาวาจากนาคำเจริญลงที่สามเรือไฟแรงแซงขึ้นมาแล้วแซงขึ้นมาแล้ว
อ้าวพรพระอินทร์แปลงบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่หนีไม่เลิกสิงกับเสืออยู่กันไม่ได้เอาแล้วเลยเอาแล้วละต่างฝ่ายมีเกณฑ์หนึ่งใส่เกณฑ์สองเกณฑ์สองใส่เกณฑ์สามเกณฑ์สามใส่เกณฑ์สี่เกณฑ์สี่ใส่เกณฑ์ห้าบอกว่าพ่อแก้วแม่แก้วเอ๋ยช่วยด้วยในเที่ยวนี้
เอาละพ่อแก้วแม่แก้วเอ๋ยพ่อเอ๋ยแม่แก้วบอกว่าเที่ยวนี้ยังไงก็มาช่วย นะครับดูแลลูกสิงห์นาวาลูกสิงห์นาวาเริ่มจะหนีเริ่มจะหนีปอนไปแปงจี้ปอนไปแปงจี้เอาละครับสับสนวุ่นวายไม่รู้ใครเป็นใครกอดคอตายคุณเนียนโนเนียนโนเนียนโนเนียนยิ่งกับผัวเมียตีกันแล้ว
อ้าวลูกสิงห์นาวาจ่าดำสั่งลุยกำลังเริ่มหนีเริ่ม speed เต็มที่บอกว่าจ่าดำบอกว่าพามาเป็นกันเที่ยวนี้พรพระอินทร์ก็บอกว่าผมไม่ยอมผมไม่ยอมตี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 ลูกสิงห์หนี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 
เอาแล้วลูกสิงห์นาวาสร้างปาฏิหาริย์กันนิดเดียวกันลูกสิงห์นาวานำขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวเดียวกันนิดเดียวต่างคนต่างจับจับกันจับจับพี่ตายไม่ตายแล้วตายไม่ตายลูกสิงห์นาวาใส่เกมไว้ปล่อยเกมไว้สิงห์นาวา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 มาแล้ว
สิงห์นาวาสิงห์นาวาสิงห์นาวาดี สิงห์นาวาดีสิงห์นาวาดีสิงห์นาวาดีเข้า
เส้นชั
ใช่
ย เอาพี่น้องมาได้ครับจะเลิศอยู่ซ้าย
เรียบร้อยโรงเรียนเจียน
โอ้ย
ไม่มีอะไรในกอไผ่
ครับเอาละครับพี่น้องการบรรยายเรือ นะครับสองมือ นะครับทีมงานอาจารย์เตือนทรัพย์ทีมงานพอผู้ใหญ่หมู่18ผู้ขานะครับโคสงหิ่งว่องขอรอพรใช้ใจตรง นะครับพิจแนถึงคำบอกคำจากกราบขออภัยกับบัณฑิตผู้รู้นักปราชญ์ครูบาอาจารย์บรรสุกรรมสุภัย
แมน
จากล่าเมื่อป่าคนเด้อพี่น้องคำพูดมันเยินมันเยินสุขุมสุขคนนะครับสวัสดีครั
ครับขอเสียงตบมือให้บ้าวคอนะครับ
บ
ครับกับผม อาจารย์เตียศักดิ์อักษรนะครับร่วมบรรยายมา